พรานหรั่งพาเด็กๆฝึกงานครับ พรานหรั่ง พาเด็กๆฝึกงาน ฝึกล่า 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 สายฝนสายทาน ของแท้ครับพรานหรั่ง โดนละโดนละ โดนละ โดนละ ไปละสายทานไปละ มุดไปละ มุดไปละมุดไปละ มุดไปละ น้ำเพชร น้ำเพชร ไล่ควาย กำลังเจอแล้วเจอ แล้วครับ ตะลุยใหญ่แล้วครับ ตะลุยใหญ่แล้ว ช่วยกันละ เด็กๆก็ช่วยด้วย
แนวเพิ่นผ่านเพิ่นสิว่า
พอแล้ว พอแล้ว
ถ้าให้เขา
พอแล้วพอแล้ว
ภาษาหาหนูเพิ่นสิว่าเด้เนาะ
อืม ปวด
ที่ยากหยังมัน
ปวดปวดปวด ปวดพอแล้ว
เอาลุ่มลุ่มโอ้ได้กินม่อน
อืม
มันได้เรียนรู้เนาะ
อืม ฝึกงาน
ผ่านโซ่บ่เนาะสายพระไอ้สายฝน ตอนนี้มันสิผ่านนี่ดอก
ฝึกงาน
ดีไง ขอสีโตไป
อืม
ทำทากวาดน้ำเขานี่ที่ล่ะ
อืม
เห็นมอไซค์ สายทาง
ผมนั่งดู
เอาอะไร
เออขวดเด็กขวดนี่ละ อย่างกัน <laughs> อย่างนั้นขวด อย่างนั้นละ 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 อย่างนั้นละโอ้ยมาหยอกกันซื่อ ขวดแล้วไงขวดละขวดละ
มันนอนขวางนะอะไร มันนอน ขวางหยอกเขาอยู่
ปวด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  ปวด ขวด ก่อนละ มุดอย่างเดียวเลยนะเนาะมุดดมอย่างเดียวเลยเนาะ สุดยอด มุดดมอย่างเดียว
บุกครับ
แค่บุกแข่ง ปวด ครับ พาชม พลังพาลูกๆเด็กๆฝึกงาน ขอบคุณครับ